พ่อแม่พี่น้องชาวไทยและสายชาวโลกท่านด้วยนะ อยู่กับผม IKEA Fame เช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เข้าค่ายรอดอนะฮะ คือไม่อยากจะพูดอ่ะ คือเข้าค่ายรอดอปีสองคือไม่โคตรสุดอะครับ เดี๋ยวจะเป็นไงเราไปดูกันเลย
A few moments later.
โอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลยคือตอนแรกอ่ะผมไปเข้าค่ายที่จังหวัดแห่งนึงแล้วกันขอไม่เอ่ยชื่อ มันจะเป็นพวกสายชีพรวมหมดเลย เรามารวมกันปุ๊บกลุ่มวันพฤหัสมาเรียนกันผมก็ไปเข้าค่ายปุ๊บผมไปตื่นแต่แบบเขานัดไปประมาณหกโมงเช้าก็ไปลงที่หน้าเซเว่นเลยประเด็นแรกที่ผมเห็นนะคือเขาจะว่าเด็กช่างมังเซบุหรี่ไงผมผมเป็นคนไม่ได้ดูดบุหรี่นะแต่ผมไปเจอเพื่อนคนแรกเลยแม่งงี้เลย ตัวเดียวบุหรี่ตัวเดียวแม่งดูดเหลือแบบตัวเดียวอ่ะมันหลุดมันดูดครึ่งตัวประมาณไม่ถึงนาทีมันดูด ผมไปโอ้โหเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนผมบอกกูต้องรีบโซ้ยไว้เพื่อนเดี๋ยวเข้าไปกูเสี้ยแน่นอนเลยเนี่ยกูแอบซุกไปเลยในรองเท้าบูทเนี่ยโอ้โหความที่มันเสี้ยบุหรี่แบบอยู่เนี่ย มันดูแบบแบบตูดเลยแบบดูแบบแบบทีเดียวมันจึ๊ดเลยบอกโอ้โหแบบผมแม่งก็ใจจริงมันมันเสี้ยนเนี่ยผมผมก็แบบด้วยความที่แบบเรารีบเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บโอเคแล้วเข้าไปปุ๊บเราจะเจอแหล่งโรงเรียนมากอย่างแรกที่เจอแบบมันจะเจอพวกโรงเรียนนอกๆเขาจะเข้าที่ผมเข้ากันสามวันสองคืนก็หูมาทุกโรงเรียนมาหูเยอะประมาณห้าหกโรงเรียนได้ครับวันแรกที่ผมไปห้าโรงเรียนปุ๊บเสร็จแล้วก็โอเคเข้าไปปุ๊บแล้วมีลานกว้างๆลานดินกว้างๆเลยโอเคเข้าไปปุ๊บก็ถือใบสมัครโอ้แบกมุงสัมภาระแบบแต่งไม่ถูกไม่รู้ใส่ไงไม่รู้มั่วแบกแบบเต็มอะไปไปเสร็จแล้วก็ไปเขาประกาศประมาณตอนนั้นแปดโมงแล้วพอเพื่อนผมก็มารวมแล้วผมนัดแล้วเอ้ยอย่าเข้าค่ายมึงนี่นะเพื่อนมึงจุดๆนี้นะเรานี้นะโอเคนะโอเคก็ไปแต่งเรียนเข้านัดกันไปผมก็ไปปุ๊บถือใบปลาอ้าวทั้งหมดจัดแถวเอาแล้วแล้วก็แบ่งเป็นกองร้อยแล้วแก่งลงร้อยแต่โรงเรียนโรงเรียนเลยนะโอ้โหผมผ่านไปเยอะมากสุดสุดสนามอะเยอะแบบเยอะที่เฮี้ยเลยเยอะมากแล้วประเด็นคือผมจะบอกให้เข้าค่ายรอดอคุณอาจจะคิดว่าไม่ใช้เงินใช่ไหมคุณคิดผิดแล้วล่ะมันใช้ครับเงินอะเอาไปแค่สองร้อยอะเออคือคือรอดออะคือกูคิดเนี่ยต้องอยู่ในป่าเขาไม่มีอะไรกินแน่นอนกูคิดอย่างนั้นไงกูคิดอย่างนั้นไงรุ่นพี่ก็บอกว่าไม่ต้องเงินไปให้หนูมันไม่ได้ใช้เงินหรอกไม่ต้องไปรุ่นพี่นี่ไปแล้วไม่ใช้เงินอ่ะกูเชื่อพี่กูเลยเอาไปสองร้อยพอเข้าแถวเสร็จปุ๊บกูดูว่าไม่ใช้เงินกว่าจะปล่อยก็โหพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก
จะปล่อยจะปล่อยแล้วนะครับ
เออ จะปล่อยแล้วนะครับ พูดแล้วพูดอีกกูก็กูก็ลุ้นอยู่ว่าเงินกูจะพอไหมเขาบอกว่าต้องซื้อผ้าพันคอนะครับโอ้โหมาแล้วผ้าพันคอมาแล้วซื้อมาโอเคอ้าวทั้งหมดปล่อยโอ้โหจะปล่อยครึ่งชั่วโมงอะปล่อยโอเคเลยแล้วก็ปล่อยไปซื้อผ้าพันคอวอลเกิลไอ้ซื้อผ้าพันคอเนาะผ้าพันคอเสร็จปุ๊บโอเคเข้าแถว แล้วประเด็นมันไม่ได้เรียนเลยไงมันจะมีใบสมัครครับตอนที่เขาแจกอะเข้าค่ายเอ้ยเข้าเข้าเออเข้าค่ายอะมันมีใบสมัครแจกมาโอ้โหต้องกรอกไอ้นู้นไปตีนต่อแถวกูก็ไปต่อแถวตั้งนานไม่ได้ไอ้เหี้ยไปต่อผิดโรงเรียนเออมันแบ่งเป็นช่องไงนี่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 อ่ะคนนี้ไม่เอาบัตรไปต่อแถวนี้ไม่มีป้ายบอกไงผมก็แบบครูฝึกครับอันนี้ผมเท่าไหร่ครับเอาเองไปอยู่แถวนู้นโอเคไปอยู่แถวนู้นโอเครอเอาเองเองมายืนอะไรตรงนี้นะเอาเขาให้ไปตรงนู้นเอาไปไปแถวนู้นโยกกันไปโยกกันมาจนเพื่อนเขาเสร็จหมดแล้วกูก็ยังไม่เสร็จไอ้ตรงนู้นก็ซื้อพ็อกเกิลพันคอนี่ก็ ซื้อใบอะไรก็วุ่นวายไปวันนั้นอ่ะกว่าจะได้ไปเดินทางไกลก็วุ่นวายวุ่นวายโอเคพอเขาเลี้ยงเสร็จแล้วเลี้ยงเสร็จแล้วโอ้โหประมาณตอนนั้นจำได้คร่าวๆมาสิบโมงกว่าแล้วสิบโมงกว่าแล้วตอนนั้นอะแดดเริ่มเปรี้ยงแล้วแดดเปรี้ยงแล้วช่วงนั้นหน้าร้อนเปรี้ยงๆตอนนั้นอะโอ้โหแล้วเขายังไม่ให้เข้าเต็นท์แต่ผมเห็นเต็นท์แล้วผมเห็นเต็นท์แล้วโอ้ยเต็นท์พอได้เว้ยยังสะอาดสะอาดที่ผมไปตอนนั้นคือมันผมเป็นผลัดต่อจากผู้หญิงไงคือผู้หญิงเขาจะสะอาดเนี่ยเอ้ยกูดีใจเพราะกูเป็นผลัดผู้ชายกลุ่มแรกอ่าแต่ถ้ากูเข้าต่อผลัดผู้ชายกลุ่มต่อไปคือมันจะเหี้ยเลยเพราะกลุ่มกูทำไว้เหี้ยเยอะเลยเพราะห้องน้ำมีเหี้ยเลยของเรายังดีไงเรายังได้แบบผลัดต่อผู้หญิงมันสะอาดเนี่ยเต็นท์สะอาดอะไรอย่างงี้แล้วก็บังเอิญบังเอิญเขาเปลี่ยนผบคนใหม่มาคือดีใจมากเลย ได้อาบน้ำ
เออ อ่าดีใจตรงได้อาบน้ำแต่
ได้อาบน้ำ เออปกติไม่ได้อาบน้ำแต่เขาบอกว่ารุ่นรุ่นรุ่นก่อนผมอะได้อาบน้ำแต่คือเป็นน้ำน้ำเน่าอะเออเขาบอกแค่นี้เป็นน้ำเน่าอะจะอาบไหมแค่นั้นเนี่ย
แต่แต่พอวอคนใหม่คืนที่สองนี่
โอ้ย
หนักเลย
หนักเลยอันนี้
คืนที่สองเขามาพูดใช่ไหมคืนที่สองอืม
มาพูดเลยหนักไอ้ stop ไปก่อนเนี่ยเออ
รอไปก่อน spoil
ปล่อยไปก่อนมันแล้วเสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้ก่อนฮะเสร็จแล้วก็มาที่ให้ดูกลางให้ดูเต็นท์แล้วผมก็เว้ยสะอาดเว้ยกูดีใจแล้วกูดีใจแล้วเย่เขาให้ไปกระโดดหอ
อืม อืม
มีให้โดดหอด้วยความที่ผมเหลี่ยมไม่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 โดดเอ้ย รู้ไหมเหลี่ยมรู้ไหมยังไงเขาให้ต่อแถวปะล่ะ
อืม
ผมก็จานครับขอไปเข้าห้องน้ำครับพอดีประเด็นคือมันไม่ได้ไปทีเดียวไงมันไปหลายคนไงมันไปหลายคนปุ๊บปุ๊บคนเริ่มน้อยเริ่มน้อยเริ่มน้อยโอเคเสร็จกูละเหลี่ยมกูไม่ได้โดดเข้าแถวละสบายเลยทีเนี้ยกูกูไม่อยากโดดหอกูกลัวไอ้เหี้ยโคตรกลัวเลยเสร็จแล้วเราก็หอประชุมเหมือนเดิมข้างในแล้วแล้วก็มาพูดพูดพูดอะไรที่แรกก็ไม่รู้คือมันจะนานตรงนี้ครับรอดอแต่แล้วแต่แล้วอีกสิ่งที่สำคัญในรอดอที่คุณต้องห้ามลืมที่สุดเลยให้ทายคืออะไรให้คิดก่อน โอเคพอช้อนช้อนช้อนกูบอกเลยช้อนใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยเออใช่ไอ้เหี้ยเออใช่
ช้อน กูนี่ตอนตอนตอนนี้ผมตอนนี้กูเตรียมไปเนี่ยกูเตรียมเลยอุ้ยผมดูเลยอุ้ยเสื้อผ้าเช็ดตัวอุ้ยเอาไปแล้วผ้าเช็ดตัวเสร็จแล้วตอนอยู่บ้านผ้าเช็ดตัวอุ้ยเอาไปแล้วผ้าขนหนูผ้าขนหนูไปสองผืนไปเลยบ็อกบ็อกเซอร์เสื้อมงเสื้อผ้ากางเกงในขมงสมุงสะอาบน้ำทุกมึงต้องเตรียมไปไงแต่มีพี่คนนึงอะแถวบ้านผมเขาบอกว่าตอนพี่เขาค่ายเนี่ยเองต้องอย่าลืมช้อนกูได้ยินในหัวกูได้เนี่ยแต่กูคิดว่าบ้าว่ามันก็ต้องมีนักเรียนนี่วะโอ้ช้อนประเด็นประเด็นกูแบบหัวเสียกับอาจารย์มากเลยอาจารย์ที่โรงเรียนกูไม่ได้บอกในใบว่าต้องเตรียมช้อนไปบอกแค่ต้องเตรียมลงไฟฉายเงี้ยแต่ในใบไม่มีบอกช้อนเหมือนให้กูไปสุ่มดวงเล่นว่างั้นกูไปถึงปุ๊บอ่ะพักกลางวันแล้วนะครับทุกคนนักศึกษาทุกคนอ่าเสร็จแล้วให้เอาสัมภาระวางไว้ที่เดิมก่อนห้ามเข้าเต็นท์เด็ดขาด
ไอ้สัส ไอ้สัสเลย ไอ้เหี้ย
อ๋อกูเอาแล้วกินข้าวเว้ยได้กินข้าวแล้วหลังจากที่รอโดดหอตั้งนานกูไม่โดดกูกูชิ่งเลยกูไม่โดดกูนั่งรอตั้งนานสบายตอนเช้าสบายไงกินข้าวเลยเนี่ยกินข้าวปุ๊บตอนนั้นเที่ยงแล้วให้ไปนั่งปุ๊บก็คือคุณเคยได้ยินว่ากะเพราไอ้อะไรนะฝักทองล้อแม็กไอ้ที่เขาพูดกันไหมมันมีจริงครับ <laughs> จริงนะครับกับข้าวคืออร่อยพอกินได้แต่ไม่อร่อยมากข้าวนี่ก็ก็คือก็ธรรมดาทหารเกณฑ์กินไงเราก็กินงั้นเข้าใจว่าลืมมาเข้าค่ายแล้วอย่าเลือกเลือกไม่ได้นะฮะตักได้ถาดมาเลยถาดมาถาดหนาเลยอะถาดหนาคือบุดบิดเบี้ยวตามทุกทรงคือคือบอกถึงว่าการการผ่านการใช้งานมามาสักยี่สิบปีแล้วเงี้ยผ่านสงครามมาเยอะแยะอย่างเงี้ยบางอันก็รูแตกมั่งอะไรไม่รู้โอเคหยิบช้อนมาแล้วก็จะมีทหารพี่ๆทหารเกณฑ์นี่เขาใจดีมากเลยนะเขามานั่งเรียงให้เรามาร้องแต่ประมาณก่อนเที่ยงแหละกระมงกับข้าวมาเต็มแล้ว ข้าวข้าวเปล่านี่หม้อใหญ่ๆเลยร้อนๆเลยเปิดมาปุ๊บโอ้ยสบายแล้วกูแล้วก็ไปเลยที่นี่นั่งขัดฉากไปเจ็บฉากแล้วอ้าวมานั่งยังไม่ได้ตักนะครับยังไม่ได้ตักนะครับรอดอมันไม่เหมือนลูกเสือนะครับมานั่งเสร็จแล้วอ้าวขัดฉากให้กูขัดทำไมก็ไม่รู้ไอ้เอาแถวหนึ่งลูกโอ้แบ่งยี่สิบแถวยาวมากแบ่งยี่สิบแถวแต่โรงเรียนรวมกันเลยจำได้เลยเมนูมื้อแรกได้คร่าวๆเลยเป็นกะเพราไอ้เป็นผัดกะหล่ำแล้วก็วิญญาณหมู เป็นกะเพรากับวิญญาณหมู คือถ้ามึงไม่กินมึงก็ต้องกินอ่ะแล้วก็มีอะไรไอ้ต้มฟักทองต้มมันแยกเนี่ยเนี่ยเอามาให้กินแล้วก็ตักตัก คือผมบอกเลยผมผมว่าที่ผมเข้าค่ายมาอร่อยสุดคือข้าวเปล่า <laughs> พี่ครับข้าวเยอะๆครับขอน้ำแกงราดเฉยๆครับพี่อย่างเงี้ยได้น้องนี่เขาพูดเลยได้เลยน้องข้าวเปล่านี่ดีมากน้องโอเคเข้ามามานั่งกินกัน
อืม
มานั่งกิน ประเด็นคือไม่ได้กินนะครับ ช้อนไม่มีอย่างที่ลืมกูบอกคือมันไม่มีช้อน
อืม
ตอนที่เขาบอกว่าให้เอาช้อนอ่ะพอได้เสร็จปุ๊บ เขาบอกอ้าว นักศึกษาลูกครับให้ไปหยิบช้อนของตัวเองที่สัมภาระครับกูลูกลากกับเพื่อนกูแล้วไอ้เหี้ยมีด้วยเหรอวะช้อนไอ้เหี้ยเขาไม่บอกกูเอาเร็วไง เขาก็พูดขู่มาเลยใครไม่มีช้อนกูจะให้มึงเอามือจับกิน กูให้มึงมือมึงกินถ้ามือมึงเปื้อนกูห้ามล้างกูให้มึงกินเอาแล้วผมก็เปื้อนลกลากแล้วทีเนี้ยเอาแล้วไอ้สัตว์เอาไงดีวะเอาไงดีวะไม่มีช้อนกินข้าว ช้อนสำคัญสุดนะครับอย่าลืม เพื่อนผมก็ไปวิ่งมาเลยช้อนมาโหแม่งบางคนแม่งเป็นช้อนมาเลยช้อนกลางอ่ะคือช้อนเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นเบิกใบเบิกทางอ่ะคือมึงจะใช้ชีวิตต่ออ่ะเออใบเบิกทางเอาแล้วแล้วเขาบอกใครไม่มีช้อนก็ยกมือครับ คุณเชื่อไหม ครึ่งกองร้อยไม่มีอีกครึ่งกองมีไม่มีประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ไม่มีครับอย่างเงี้ยเอาแล้วหมดลุก ที่นี่จะมีช้อนขายนะครับ คุณรู้ไหมอันเท่าไหร่อ่ะ ช้อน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 กลางโง่อันหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่มือหนึ่งนะ เป็นมือสองเป็นมือสองนะเป็นมือสองผมครับอันละยี่สิบบาทโอ้โหกูร้องโอ้โหเลยอันละยี่สิบบาทแล้วรัดยางมาเอาแล้วกูก็ต้องเอาอะทีเนี้ยช้อนใครช้อนมันอะซื้อแล้วทีนี้ก็นั่งกินมันไม่ได้กินธรรมดาไงเสียงดังกันไงนิดนิดนิดหน่อยมันต้องเป็นระเบียบเขาพอมานั่งเสร็จปุ๊บมันก็เสียงดังกันแล้วเนี่ยพวกแม่งเริ่มวุ่นวายอะเอาทั้งหมดหมอบโอ้โหเอาแล้วหมอบมาแล้วกูทีนี้หมอบเอาแล้วลุก หมอบลุกโอ้โหฝุ่นตรงตลบจากข้าวเขาขายนี่เป็นข้าวดำๆแล้วทีเนี้ยปกปรุงไปด้วยฝุ่นไรอะไรเลยเนี่ยก็โดนทำโทษมึงทำโทษไปจำได้เลยวันนั้นวันแรกเล่นกูเลยให้กูนอนกินข้าว มากินข้าวกันเลยนะกินเสร็จกินเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปล้างเสร็จแล้วปุ๊บ กำลังแบบแล้วเขาก็ปล่อยพักประมาณประมาณก็คือหนึ่งชั่วโมงปล่อยพักเสร็จแล้วก็ ให้ไปเตรียมตัวเดินทางไกลนี่แหละครับคือจุดพีคเดินทางไกลประเด็นคือก่อนไปเขาให้ตัดผมมันใช่ไหมมันจะมีพวกเหลี่ยมที่ไม่ตัดผมไปไงมันสบายจริงสบายมาก คือผมบอกเลยคือตอนแรกเพื่อนผมมันไม่ตัดผมกันไปไงคือผมตัดมาแล้ว
เฮ้ย
skinhead เออทรงนักเรียนคือเจมไปเลยแล้วมันมีเพื่อนผมที่เขาไม่ตัดกันไงมันจะมีมันจะมีคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าลนพวกที่ลนแบบอุ้ยเหี้ยกูต้องโดนแน่นอน อ่ะเขาบอกว่าอ่าใครไม่ตัดผมให้รีบไปตัดนะครับเพราะว่าใครไม่ตัดผมจะไม่ไปเดินและจะไม่ผ่านนะครับอะไรเงี้ยเขาพูดขู่ไว้แล้วเอาแล้วพวกผมก็วิ่งไปกันเลยตัดผมกัน สรุปไอ้พวกที่ไม่ตัดไม่ได้ไปไม่พออยู่ที่ค่ายโคตรสบายนั่งชิวๆ ไอ้พวกที่ล้นตัดบอกเอาเฮียกูตัดฟรีเลยซาดอย่างเงี้ยเออตัดกันฟรีอ่ะมันก็ตัดมาแล้วเขาแบ่งเลยนะไอ้พวกที่ไม่ตัดก็อยู่ค่ายไปก็เตรียมตัวแบบใครขาเจ็บหรือไงอ่ะมันก็แบกสังขารมาครับบางคนขาเจ็บขาบงขาซ้นก็แบกสังขารไปก็ไม่ได้ไปก็อยู่ค่ายกันเสร็จแล้วไอ้พวกที่ไม่ตัดผมก็อยู่ค่ายกันเพิ่งมารู้ที่หลังว่าไอ้พวกที่ไม่ได้ไปอ่ะอยู่ค่ายธรรมดาสบายสบายไม่ทำอะไรเลย กูก็เดินทางไกลกันไปแบกปืนเก่าๆแบกปืนซ้ายขวาแล้วกูนับเก้าอย่างเงี้ยนับเก้าแต่อยู่ในค่ายนะแต่พอออกไปเดินแถวมันงูเลยเลยเนี่ยเดินสเปะสปะกันเลยเดินไปเสร็จแล้วก็ไป ไปนู่นเสร็จปุ๊บโอ้โหประเด็นคือ ถามมาจนภัยแล้วคุณผู้ชมยิ่งกว่าลูกเสืออีกซ้อมรบซ้อมออกรบไง เขาจะมีแบ่งอะไรนะเออหมู่ปืนกขหนึ่งครับอะไรที่เขาผมอะจำได้เลยไปเสร็จแล้วเขาจะมีแต่ละฐานแต่ละฐานฝึกการเข้ารบพางหน้าไอ้เหี้ยพางหน้าเนี่ยโคตรเหี้ยเลยพางหน้ากูจำได้เลยโคตรโคตรโคตรแบบโคตรเหี้ย บอกเลยพางหน้าเนี่ย เอาผงดำมาครับผงดำมาครับ โอเคผมผงดำมาแล้ว เอาป้ายครับเอาหัวหน้าหมู่ครับหัวหน้าหมู่ครับป้ายให้ลูกทีมครับโอ้โหบางคนมันแบบเฮ้ยเบาๆเพื่อนเบาๆเพื่อนคือใครได้เป็นหัวหน้าหมู่ให้มันไส้ในแบบลูกหมู่แบบเฮ้ยทำให้กูโดนทำโทษนะนี่เลย นี่เลยของผมเนี่ยสามนิ้วพอเพื่อนสามนิ้วพอเพื่อน กูกำลังจะรอดเลยกูฝึกเดินมา เอ๊ะ มันไม่มืดนี่หว่าเอ้ามึงเอาอีกอ๋อกูโดนเลยกูบอกฮะอย่างเงี้ยเอาไปโดนเลยเต็มหน้าเลยเปื้อนแบบเปอะเปอะปอกปอกปอกเปื้อนหมดเลยทีเนี้ยเละเทะไปหมดทีเนี้ยกูกับใครก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้จักมึงด้วยเธอในในกองร้อยคือในหมู่ไม่มีใครรู้จักใครเลยครับทีเนี้ยแล้วก็มาซ้อมรบกันเลยทีเนี้ยโหมันจัดซ้อมรบอะไม่รู้อะไรเป็นไรทีเนี้ยในมุงในป่ามาเริ่มทีเนี้ยโอเคพักหน้าเสร็จเขาให้แบ่งเป็นจำได้มันจะมีฝึกอะไรวะที่กองร้อยรบนี่เนี่ยที่มันแบ่งกขหนึ่งกขปืนยิง เอ สิบเก้าที่ต้องทำเงี้ยเออแล้วแบ่งเป็นสามเหลี่ยมเงี้ย กูฝึกก็เค้นอยู่นั่นเนี่ยเอามึงทำไมเรื่องงู้นอย่างงี้นะครับแล้วก็ต้องเอี้ยด้วยเออกูจำได้แล้ว พอพอพักหน้าเสร็จอันนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ไปในป่าเลยแหละอันนี้ฝึกต้องเอี้ยด้วย
เหี้ย
กูก็ไม่ใจทำไมต้องเอี้ยเวลาสมมติไปซุ่มยิงใช่ไหมแล้วมึงไปเอี้ยอย่างเงี้ยเอี้ยตำรวจข้าศึกมามึงยิงปุ้งตายเออเนี่ยกูกูคาใจตรงนี้เนี่ยเออ
เวลาจะหันไปยิงอะ
เออทหารไปออกรบเนี่ยเขาจะไปเอี้ยก็ขอหนึ่งครับเนี่ยตายพอดีทีเนี้ยอ่ะเป็นการฝึกเขาแล้วกันอะไรไม่ว่ากันแล้วก็ไป วิ่งกันไป เอี้ยบางคน กูหามากเลยมันมีหัวหน้าหมู่เว้ยเขากูฝึกยังบอกยังไม่ให้ไปเลย คือคือกลุ่มผมอะมันจะเป็นแบบว่าคือเขาจะปัดผัดไปเป็นทอดๆอย่างเนี้ยให้มันปัดไปทีละด้านทีละด้านใช่ไหมล่ะ แต่คือผมนั่งอยู่จะได้ยินเสียงเอี้ยเอี้ยใช่ไหมเหมือนแบบหมู่หัวหน้าผมหมู่รู้มากจัดไง ครูพอไปถึงแบบเขตที่เขาจะให้ซ้อมรบแล้วเขายังไม่ทันได้ไปเลยมันบอกเอี้ยครูฝึกยังไอ้สัส <laughs> หมอบหมอบอีกแล้วกูหมอบอีกแล้ว โอ้โหวันนั้นระบมระบมไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ซ้อมรบอยู่นั่นเนี่ยเอี้ยแล้วก็คานคานโหไปไหนก็ไม่รู้แต่ละที่ไปนู่นพางมงพางหน้า น้ำมั่งนั่งกิน พักเบรกมั่งอะไรก็ไม่รู้เหนื่อยมากเลย ก็ อี พี นี้ขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มยังไม่ยังไม่ยังไม่รู้ลึกยังไม่รู้ลิอะไรกันแล้วก็แต่ก็ว่ากันไปนะจ๊ะก็พักไว้ก่อนสักครู่นะฮะเดี๋ยวไปต่อ
ชมอี พี ต่อไป
อี พี หน้าแล้วเจอกัน